บางกอกทูเดย์เรดิโอเสนอ ส่องกทม ดำเนินรายการโดย สรพันธ์จันทรัตน์
ค่ะ เอาเป็นว่าช่วงนี้ยังไงขอเป็นครัวของขาบก่อน อร่อยอร่อยกันในกทมนี่แหละนะคะ แล้วก็บางทีก็เอ่อขอแวะไปต่างจังหวัดบ้าง แล้วก็ถ้าทำงานมาอย่างเหน็ดเหนื่อย
ครับ
ให้กำไรกับชีวิตด้วยการเดินทางไปต่างประเทศ จากเงินที่เก็บสะสมเอาไว้ก็ไม่เป็นไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าพาครอบครัวไป เด็กๆก็จะได้เปิดหูเปิดตาด้วยใช่ไหมคะ ค่ะ ช่วงนี้ขอเป็นอาหารอร่อยๆในกรุงเทพมหานคร เอ๊ะวันนี้อยู่กรุงเทพหรือเปล่าคะ
อยู่กรุงเทพครับ
อยู่กรุงเทพนะคะ กับครัวของขาบคุณขาบ เอ่อสุทธิพงศ์สุริยะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก็โอ้โหทานอาหารเวียดนามกันเมื่อวานอเด็ดอร่อย อยากให้ผู้ฟังมาทานด้วยเนอะ
ครับ
เอาที่พี่เป็นคนที่ทานอาหารรสจัดมาก แต่เจออาหารเวียดนามที่เอามาเมื่อวานเนี่ยก็ถึงกับว่าอึ้งว่าอร่อยอยากกินอีกนะ ชอบไม่ต้องใส่พริกก็ได้
ครับ
ค่ะ
ก็เมื่อวานเราก็เอ่อว่ากันด้วยเรื่องของอาหารเวียดนาม
อืม
วันนี้เราก็จะเอ่อข้ามมาอีกภพหนึ่ง
ค่ะ
เราจะมาพูดเรื่องของอาหารของคุณลูกๆคุณแม่ที่ทำอาหารให้ลูกทาน
อือฮึ อ๋อเข้ากับช่วงจริงๆก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของการส่งเสริมให้แม่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
ครับก็ก็มีอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้อยากจะมาพูดประเด็นเรื่องของอาหารการกินแม่ลูกทำอะไรกันทานดี
อือฮึ
ก็จะเป็นเรื่องเอ่อคุยกันเบาๆสบาย
อ่าฮะ ค่ะเป็นเป็นเด็กอ่อนหรือว่าเป็นเด็กเด็กโตขึ้นมาแล้ว
ๆเอ่อเด็กเด็กโตอะครับ
เออก็คือเด็กประถมอะนะ
ครับเด็กประถมเด็กเล็กอะไรประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
และทีนี้เราก็เอ่อในช่วงเบรกที่สองนะครับ
อือฮึ
เราก็ได้เอ่อรับเกียรติจาก บรรณาธิการบริหารนิตยสารมาม่ามี
มามามิยาเหรอ
มาม่ามี <laughs> ครับ
มาม่ามีเออ
ก็ คุณวราพรพวงไทยนะฮะ
ค่ะ
ก็เธอก็เป็นเอ่อบรรณาธิการบริหารหนังสือนะฮะ ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์
อืม
ในการที่ทำแมกกาซีน หนังสือเอ่อแม่ลูกแล้วก็อาหารการกิน
อืม
ซึ่งก็จะได้ไอเดียดีๆในการเอามาเล่าให้ฟัง
ค่ะ
นะฮะ
ดีเหมือนกันนะบางทีคิดไม่ออกจะทำอะไรให้ลูกทานแล้วก็อาหารที่เด็กทานเนี่ยบางทีผู้ใหญ่ก็อยากทานเหมือนกันแหละ
ครับ ใช่ใช่
ก็ทำได้ทั้งครอบครัวค่ะ
ครับ แต่ว่าในช่วงท้ายนะครับเอ่อคุณผู้ฟังเนี่ยอย่าเพิ่งเอ่อหมุนคลื่นไปไหนนะครับ
อือฮึ
เพราะว่าเอ่อคุณวรพรเนี่ยเธอก็มีมี gift voucher
เอาแล้ววันนี้ได้แจกนะเมื่อวานนี้จะเอ่อก็ทำท่าจะแจกอยู่แต่ว่าหมดเวลาซะก่อนเพราะว่าแขกมาที่สถานีถึงสองคนแขกรับเชิญของเรา
มาร่วมสนุก ใช่ครับ สนุกมากเมื่อวานนี้
อ่าใช่ค่ะ
ก็วันนี้เธอก็จะเอ่อนำ gift voucher มาแจกเป็น facial massage ของผลิตภัณฑ์ เอช ทู โอ Plus นะฮะ
อือฮึ
มูลค่า สามพันห้าร้อย บาท แล้วก็พร้อมกับหนังสือมาม่ามีของเธอสามรางวัล
สามรางวัลเลยโอ้โห
ใช่ครับ มูลค่าตั้งเยอะเนี่ยสามพันห้าร้อยบาท
อืม ใช่ค่ะ เยอะนะคะ
นะฮะ
วันนั้นก็จดจดจ้องจ้องแต่ถ้าคนที่ได้รับรางวัลแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้ขอสงวนสิทธิ์นะคะ
ครับ
สำหรับที่ที่ผ่านมาถ้าได้รางวัลแล้วก็ขอเปิดโอกาสให้คนอื่นบ้างนะคะ แล้วก็ที่ได้รับรางวัลแล้วนี่ยังไงก็สอดเอ่อเขียนจดหมายถึงสรพันธ์จันทรัตน์นะคะ สามหกเก้าทับแปด ซอยวัดโพแมน ถนนสาธุประดิษฐ์ ยานาวา ช่องนนทรีย์ กรุงเทพ หนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์ ได้ให้ที่อยู่กับเจ้าหน้าที่แล้ว ถ้าฟังไม่ทันก็โทรมาถามได้นะคะ ส่งจดหมายมาถึงสรพันธ์พร้อมสอดซองติดสแตมป์จ่าหน้าซองถึงตัวคุณเองมาด้วยนะคะ จะได้ส่งของรางวัลกลับไปทุกๆท่านนะคะ ยังไม่ได้ที่อยู่ของคุณนะคะ ขอขออภัยที่ล่าช้า ยังไงก็ช่วยส่งมาตามนี้ด้วย รวมทั้งล่าสุด voucher นี่ก็เหมือนกันนะคะ
ถูกต้องครับ
คิดว่าใช้วิธีนี้น่าจะดีที่สุดค่ะ
ครับก็พูดถึงเรื่องของอาหารเด็กนะฮะไม่รู้เอ่อพี่เต๋าเคยดูรายการของทีวีของอังกฤษไหมฮะมีเชฟหนุ่ม
อืม
คนรุ่นใหม่นะฮะ
อ่า
ซึ่งเป็นไอดอลของประเทศอังกฤษมาก
อืม
แล้วก็ของคนทั่วโลกเลยก็ว่าได้
อ่าฮะ
เจมมี่โอลิเวอร์
เอ่อออกทางเคเบิลทีวีใช่ป่ะคะ
อ่าออกทางเคเอ่อทาง ยู บี ซี
เออนั่นก็อาจจะเคยดู
ครับก็เอ่อย้อนกลับมาตรงนี้นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเอ่อจิมมี่โอลิเวอร์นี่ก็คือเป็นคนที่มาจุดประกายแล้วก็เปลี่ยนวิธีการกินของเด็กมัธยม
อ่าฮะ ของอังกฤษ
ของอังกฤษเลย
โอ้โหทำได้ยังไงคะ
เพราะ เพราะว่าจากการที่เอ่อผมได้ติดตามดูรายการของเจมมี่เนี่ยฮะคือว่าพฤติกรรมของเอ่อของเด็กทางตะวันตกเนี่ยฮะ ช่วงหลังๆนี่คือต้องยอมรับว่าทางตะวันตกเนี่ยมันจะมีในเรื่องของอาหารนะฮะซึ่งเป็นอาหารที่มีความหลากหลายมาก
อือฮึ
และหนึ่งในนั้นก็จะมีอาหารที่เขาเรียกว่าอาหารจังฟู้ด
อืม
ซึ่งเด็กๆเนี่ยก็ก็จะคุ้นเคย
ก็พวกก็เหมือนของอเมริกา
ครับ
แล้วก็ยุโรปประเทศต่างๆใช่ไหมพวกทอดแฮมเบอร์เกอร์ฮอทดอก
แฮมเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายหรืออะไรก็ตามที่เป็นของทอดมันๆอะไรเงี้ย
อ่า ฮะเอาไก่ทอดด้วยใช่ป่ะรวมรวมด้วยใช่ไหมอืมอืม
ครับ ซึ่งก็เป็นอาหารที่เขาเรียกว่าคือเน้นหนักไปเรื่องของเออ เขาเรียกว่ามีกรรมกรรมวิธีที่เขาเรียกว่าไม่ค่อยถูกสุขลักษณะ
อืม
เรื่องของเอ่ออนามัย
ที่ ค่ะ
และมันก็กลายทำให้ว่ากลายเป็นเอ่อเด็กอ้วน
อืม
เด็กสุขภาพ เอ่อถึงจะเป็นเด็กอ้วนแต่ก็สุขภาพไม่ดี
อืมฮึ
แล้วก็จะมีปัญหาตามมามากมาย
ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่ามันก็เป็นวิธีการเขาเรียกว่าอะไรคือ วิธีง่ายสุดคือต้องมาสร้างวิธีการคิดใหม่กับเด็กเพราะเด็กเป็นอะไรที่แบบ คิดแล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรมเขาได้เร็วกว่าผู้ใหญ่
อืม
ก็เลยกลับก็ก็เลยกลับมา
ผู้ใหญ่ดื้อใช่ไหมเด็กไม่ค่อยดื้อนะ
<laughs> วิธีการคิดผู้เอ่อเด็กนี่ก็จะเป็นลักษณะคือใส่ใส่ใส่อะไรก็ก็ง่าย
อืม อ่า
นะฮะก็เจมี่โอลิเวอร์นี่ก็คือพยายามที่จะเอ่อสอนวิธีการทำอาหารโดยเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ที่ พยายามหยิบนู่นจับนี่แต่ว่าสิ่งที่เอ่อหยิบจับเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่มีคุณค่าและมีประโยชน์กับร่างกายเอามาปรุงทำเมนูอาหารแล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยคือเป็นคนคิดสูตรเอ่ออาหารต่างๆให้กับโรงเรียน
อืม
ซึ่งสิ่งเหล่านี้พอเด็กเห็นแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันสนุกเพราะว่าเจมี่เป็นคนที่แบบสนุกสนานในการทำอาหารแล้วก็ไม่มีพิธีรีตองหรือว่าเขาเรียกลักษณะการทำงานเหมือนเชฟอะเป็นวัยรุ่น
อืม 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 เออโอ้ มันไม่จำเป็นจะต้องแบบ
ที่จะ
เอ่อ หาโน่นหานี่แล้วเป๊ะๆอย่างนั้นอย่างนี้ดูแล้วยาก อันนี้ไม่มีอะไรยากเลย
ไม่ ไม่มีอะไรยากเลยเขาสอนวิธีง่ายๆคือว่า
เออ ค่ะ
เอาอะไรมาใส่กับอะไรแล้วเกิดเป็นเมนูอะไรแต่สิ่งที่เขา
เออ อือฮะ
เอ่อกระบวนการคือการคิดคือทำให้เด็กรู้สึกว่ามันมันมันมีชีวิตมันมีสีสันและมันสนุก
อ๋อ
เพราะว่าเด็กกำลังชอบอะไรที่มันเป็นเรื่องที่แบบว่าตื่นเต้นดูแล้วกระฉับกระเฉงดูแล้ว
เออ
เขาสามารถสามารถทำได้
อ่าฮะ
นะฮะ
ท้าทายเขา
ถ้าถ่ายเขาแล้วก็สิ่งสิ่งที่สอดแทรกคือว่า
เออ
เมนูหรือว่าวัตถุดิบต่างๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์อยู่แล้ว
อือฮึ
ที่เชฟเจมี่เอามาทำ
อ๋อ
ก็เลยกลายเป็นว่าพอเขาเห็นวิธีการนำเสนอเป็นสิ่งที่แบบเร้าใจเขาเขาก็รู้สึกค่อยๆมีการพัฒนาแล้วก็ยอมรับ
อือฮึ
แล้วก็ท้ายที่สุดก็เกิดการเขาเรียกว่าคือได้ได้ทานอาหารในการเอ่อสิ่งที่มีประโยชน์นั่นเอง
แล้วมีประโยชน์แล้วก็เด็กก็มีความสุข แล้วก็เอ่อ อยากจะมีส่วนร่วม
ถูกต้องฮะการการมีส่วนร่วมนี่เป็นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่า
นะคะ อ่าฮะ
เขาเรียกว่าเดี๋ยวนี้คือถ้าถ้าเราไม่ให้ความสำคัญเนี่ยตอนเนี้ยต้องต้องยอมรับว่าสิ่งที่มีอิทธิพลกับชีวิตเรามากที่สุดคืออะไรรู้ไหมฮะคือ คือการโฆษณาและรายการทีวี
อือฮึ
สิ่งเหล่านี้ถ้า
จำเป็นสำหรับเราหมายถึงเราในฐานะสื่อมวลชน หรือว่าคนอยู่ในวงการแต่ละวงการ
เอ่อสื่อมวล เอ่อจำเป็นสำหรับคนที่เอ่อติดตามดูข่าวสารเพราะว่า
อือฮึ
เดี๋ยวนี้คือหลักของ Marketing นะครับคือว่าพยายามที่จะคือทำการตลาดเพื่อให้สินค้าขายได้ และบางทีของบางอันมันก็เป็นสิ่งที่ไม่มีคุณค่า
อือฮึ แต่ว่าเขา พี อาร์ ดีทำการตลาดดีก็กลายเป็นฮิตเป็นดังขายได้
ใช่ครับ ถูกต้อง
อืม
ซึ่งเหล่าเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องแบบมาให้ความสำคัญในเรื่องของเออเขาเรียกว่า ต้องหาไอดอลที่รู้สึกว่าสร้างสิ่งที่มีคุณค่าจริงๆ
อือฮึ
และให้เขายอมรับและเขาก็จะเชื่อในสิ่งเหล่านั้น
อือฮึ ซึ่งก็ไม่ง่ายที่ใครจะก้าวมาเป็นไอดอลได้
ครับ
ไม่ง่ายเลย
ครับ
อือฮึ
แต่ว่าไอดอลอะไรนี้คือว่าต้องเป็นสิ่งที่นำเสนอสิ่งที่มีคุณค่าจริงๆนะฮะ
ค่ะแต่ไม่ไม่ไม่ยากเกินไปถ้าเราจะพยายาม
ไม่ยากครับไม่ไม่
เราทำด้วยใจรักนะคะ
ถูกต้องครับ
เออ
แล้วก็ทีนี้ก็กลับมาที่ว่าเออแล้วทีเนี้ย
และอยู่บนรากฐานของความยุติธรรมไม่เอาเปรียบคนอื่น
ถูกต้องครับ
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยในการทำอะไรก็ตามนะครับในการทำอาหารเนี่ยสิ่งสิ่งสำคัญคือเวลาเราทำอาหารให้ให้ลูกๆทานเนี่ยเราก็จะให้ความสำคัญในเรื่องของเขาเรียกว่าเอ่อหลักโภชนาการ
ค่ะ
มีโปรตีนไขมันวิตามินอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่ง ซึ่งมันก็ก็เป็นสิ่งจำเป็นนะฮะ
จำเป็นมากเพราะลูกพ่อคุณพ่อคุณแม่ก็ยังอยากให้ลูกแข็งเติบโตขึ้นมาเป็นคนที่มีสุขภาพดีแข็งแรงร่างกายสูงใหญ่สมองดีด้วย
ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเลย ใช่ครับ ใช่ครับแต่
จิตใจดี
ใช่แต่ว่าประเด็นที่เรากำลังจะสื่อสารวันนี้ก็คือว่าเออมันยังไม่เพียงพอ
ค่ะ
มันไม่เพียงพอมันควรจะต้องมีในเรื่องของเขาเรียกว่าเออความสะอาดและความปลอดภัยของอาหารด้วย
อือฮึ
อันนี้ก็เป็นสิ่งจำเป็น
อ่าฮะความปลอดภัยวัตถุดิบที่ดีสดสะอาด
นะฮะ
นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ก็ยิ่งโดยเฉพาะพ่อแม่ให้ให้ลูกทานเนี่ยเขาก็ต้องยิ่งเลือกเฟ้นมากกว่าของตัวเองด้วยซ้ำไป
ครับ
ว่าลูกต้องสุขภาพดีแข็งแรงไม่มีเชื้อโรคปะปนมาให้ลูกกินนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ